รายงานผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา นายไพศาล พิลารักษ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา โรงเรียนโคกคอนวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย ข้อมูลสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน นักเรียน สามร้อยแปดสิบสี่ คน ผลการดำเนินงานระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนาแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบาย ทุกระดับ ครอบคลุม ภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการบริหารงานด้วยนวัตกรรม เอส พี เอ็ม เอ็น เค Model หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร และนำผลการประเมินการใช้หลักสูตร มาปรับปรุง และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูผู้สอนมีการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย รูปแบบ Active Learning มีการวัดและประเมินผล โดยครูผู้สอนมีแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จำนวน ยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มุ่งเน้นให้ครูผู้สอนมีการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีดิจิทัลทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตทุกระดับ เช่น ครูนำสื่อจากคลังสื่ออิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในกิจกรรมการเรียนรู้ และนักเรียนเรียนรู้ด้วยแท็บเล็ต สมาร์ทโฟน หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับ ติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินกิจกรรมนิเทศภายในด้วยกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี เพื่อกำกับ ติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดจนดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา บรรลุตามเป้าหมายของสถานศึกษา ร้อยละ แปดสิบ หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยนวัตกรรม เอส พี เอ็ม เอ็น เค Model เพื่อเป็นแนวทางในการยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาสู่เป้าหมายผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และเพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการบริหารจัดการแบ่งกลุ่มงาน สี่ ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มงานบริหารงบประมาณ กลุ่มงานบริหารบุคคล และกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน ประกอบด้วย หนึ่ง การรู้จักนักเรียนรายบุคคล สอง การคัดกรองนักเรียน สาม การป้องกันและแก้ไขปัญหา สี่ การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน และ ห้า การส่งต่อ โดยนำระบบสุขภาพจิตโรงเรียนวิถีใหม่ School Health Hero มาใช้ในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาระยะ สาม ปี หรือแผนกลยุทธ์ โดยวิเคราะห์สภาพสิ่งแวดล้อม ปัญหาจุดอ่อนแข็ง เพื่อกำหนดกลยุทธ์ เป้าหมาย พันธกิจ และแนวทางพัฒนาด้วยนวัตกรรม พี โอ ดี ซี ซี เอ เพื่อสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ และสนับสนุนให้บุคลากรทางการศึกษามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาประกอบด้วย คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง และชุมชน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่องและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพดังนี้ ร่วมพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาภายใต้โครงการส่งเสริมเวทีและประชาคม เพื่อการจัดทำรูปแบบและแนวทางพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พัฒนาตนเองผ่านระบบออนไลน์ หลักสูตรการสร้างสื่อการสอน Basic for Canva ได้ร่วมเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ หัวข้อ Green Nut กับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายที่หนึ่ง โดยใช้นโยบายจุดเน้นสพฐ ข้อ สอง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดเน้นที่ สอง การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โดยใช้แหล่งเรียนรู้เป็นฐานในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วย เอส พี เอ็ม เอ็น เค Model ร่วมกับกระบวนการเสริมพลัง ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นตามวัตถุประสงค์ ประเด็นท้าทายที่ สอง โดยใช้นโยบาย จุดเน้นสพฐ ข้อ สาม ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดเน้นที่ สาม ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ประเด็นท้าทายเรื่องพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ทางประวัติศาสตร์ ในท้องถิ่นและแหล่งเรียนรู้ในชุมชน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียนด้วยนวัตกรรม พี โอ ดี ซี ซี เอ ประเด็นท้าทายที่ สาม โดยใช้นโยบาย จุดเน้นสพฐ ข้อ แปด ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดเน้นที่ แปด เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาสภาพแวดล้อม โรงเรียนโคกคอนวิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนสะอาด มีบรรยากาศน่าเรียนรู้ ด้วย Green Model ส่งผลให้โรงเรียนสะอาด มีบรรยากาศการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนบรรลุตามวัตถุประสงค์ ผลงานและรางวัลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนโคกคอนวิทยาคม ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบกสเปเชียล ระดับ สาม ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านสุนทรียศาสตร์ สาขาดนตรีพื้นบ้าน การทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนนเฉลี่ย วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษสูงขึ้น การทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนนเฉลี่ย วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาสังคมศึกษา และวิชาภาษาอังกฤษสูงขึ้น ผลงานและรางวัลที่เกิดกับตนเอง สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทยมอบโล่ยกย่องเชิดชูเกียรติ การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ เสียสละอุทิศตนและทำคุณประโยชน์แก่การศึกษาของชาติ ผลงานและรางวัลที่เกิดกับครู นางสาวชัชยาราชไมตรี มีผลงานระดับดีเยี่ยม ประเภทบทความโซนนิทรรศการเพิ่มคุณภาพการเรียนรู้ ภายใต้โครงการ โอเบก Fair Share and Learn จากผลงานสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรียนดีมีความสุขจากสพฐ นายภัทรพงษ์มาศนาคุณ ได้รับรางวัลระดับทองแดง ผลงานที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวชัชยาราชไมตรี ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติครุชนคนคุณธรรม รางวัลระดับดีเยี่ยม ประเภทครู ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นายยุทธพงษ์แสนลุน ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการอ่านทำนองเสนาะ ประเภทครูผู้สอน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นายพันชิตสุดสาว ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการอ่านทำนองเสนาะ ประเภทครูผู้สอนระดับเขตพื้นที่การศึกษา นายภัทรพงษ์มาศนาคุณ มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศประเภท ผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับดีเยี่ยม จากสพม.หนองคาย นายอรรถสิทธิ์แก้วเฮียง และนางสาวเวทกา จันทร์ศรีสุคต ผู้สร้างสรรค์สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับดีเยี่ยมจากสพม.หนองคาย ผลงานและรางวัลที่เกิดกับนักเรียน รางวัลรองชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาเปตอง กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ จังหวัดหนองคาย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับอำเภอ ประเภทมัธยมศึกษาตอนปลาย อาชีวศึกษา หรือเทียบเท่าในการประกวดโครงการสื่อสาร สร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้า เด็กหญิงศิรินยาตาปนานนท์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง และนางสาวทิชาดาบุญยัง ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงกิจกรรมคัดลายมือการแข่งขันทักษะภาษาไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เด็กหญิงชนาพร พลสงคราม และนางสาวณัฐริกาเข็มพรหมมา ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมอ่านบทร้อยแก้ว การแข่งขันทักษะภาษาไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เด็กหญิงสิริยาลักษณ์แก้วหาน และนางสาววิสัญชยาพร เรียนพิษ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการอ่านทำนองเสนาะ การแข่งขันทักษะภาษาไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น หนึ่ง ขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อการพัฒนาสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติพิซซ่า โรงเรียนได้ดำเนินการตามแนวทางเตรียมความพร้อมสำหรับพิซซ่า เพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ของผู้เรียนตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติพิซซ่าดังนี้ดำเนินการนำนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้ระบบพิซซ่าสไตล์ และนำนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม เข้าใช้ระบบเพื่อฝึกทำแบบทดสอบ และได้นำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ทั้งสามด้าน ด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ และด้านวิทยาศาสตร์ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยบูรณาการในรายวิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สอง โครงการสุขาดีมีความสุข โดยโรงเรียนโคกคอนวิทยาคมใช้หลัก ห้าสอ สะอาดสะดวกสบาย สุขลักษณะสวยงาม หนึ่ง สะอาดการรักษาความสะอาดสุขภัณฑ์โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ สอง สะดวกการซ่อมแซม บำรุงประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อม สาม สบาย มีระบบน้ำประปาไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก สี่ สุขลักษณะการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐาน เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ ห้า สวยงาม การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย และเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ โรงเรียนโคกคอนวิทยาคมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ